One, two, three, come on!
นะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้เราก็มาดูกันในเรื่องของแนวข้อสอบพรบการจัดระเบียบหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองพ.ศ. 2522 นะครับเนี่ยตามที่เมื่อวานนะครับเราก็ได้คุยกันในส่วนของเนื้อหากันไปแล้ว นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็มาดูกันในข้อที่ 1 เลยนะครับข้อที่ 1 ตามพรบจัดระเบียบหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองพ.ศ. 2522 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องขอไก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ขอไข่การบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเองให้ถือเอาหมู่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่เป็นหลัก ขอควายการแก้ไขเปลี่ยนแปลงยุบเลิกหมู่บ้านให้กระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทย งองูข้อกอและขอกล่าวไม่ถูกต้องจอจานทั้งกอขอและคอกล่าวไม่ถูกต้อง นะครับ สำหรับในส่วนของข้อกอไก่นะครับเราดูนะครับพรบ จัดระเบียบหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองเพราะฉะนั้นในส่วนของกฎหมายฉบับนี้มันออกมาเป็นพรบในเมื่อออกมาเป็นพรบในระดับของพรบคนที่จะเป็นผู้รักษาการก็คือ รัฐมนตรีนะครับหรือในกรณีที่พรบนั้นใช้บังคับกับทุกกระทรวงทบวงกรมก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ขอไก่บอกว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพรบฉบับนี้ก็เป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะครับเป็นการกล่าวที่ไม่ถูกต้อง ขอไข่การบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองให้ถือเอาหมู่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่นะครับก็บอกว่าในการจัดตั้ง หมู่บ้านอปปนะครับให้ถือเอาตาม กฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ก็คือหมู่บ้านกมนะครับเป็นหลัก ต่อไปก็ขอควายนะครับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงยุบเลิกหมู่บ้านให้กระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับตรงนี้ก็เป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกันนะครับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงยุบเลิก ตัวของหมู่บ้านอปปนะครับให้ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยแต่ถ้าเป็นการยุบ กรรมการ หมู่บ้านนะครับกรรมการกลางนะครับตรงนี้จะเป็นคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะฉะนั้นข้อที่1คำตอบที่ว่ากล่าวไม่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่ ต่อไปข้อ2เกี่ยวกับคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ขอไก่ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานคณะกรรมการกลางนะครับผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานคณะกรรมการกลางถูกไหมครับ ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานคณะกรรมการกลางนะครับแล้วก็ กรรมการกลางนะครับโดยตำแหน่งได้แก่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและกรรมการสภาตำบลผู้ทรงคุณวุฒิในหมู่บ้านนั้น ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ระบุว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายไหนไม่ระบุว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองหรือฝ่ายรักษาความสงบเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านทุกคน คณะกับกรรมการสภาตำบลผู้ทรงคุณวุฒิในหมู่บ้านนั้นนะครับ ก็หนึ่งหมู่บ้านก็จะมีกรรมการสภาตำบลผู้ทรงคุณวุฒิอยู่นะครับในส่วนของเมื่อก่อนนะครับ หมู่บ้านที่มีกำนันให้สารวัตรกำนันและหรือแพทย์ประจำตำบลซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตหมู่บ้านของกำนันเป็นกรรมการโดยตำแหน่งด้วยนะครับ ที่แปลกอยู่นิดนึงก็คือว่าในส่วนของกำนันเนี่ยนะครับ มันกำนันจะมีผู้ช่วยของกำนันนั่นก็คือในส่วนของสารวัตรกำนัน พอในส่วนของสารวัตรกำนันนะก็บอกว่าเป็นผู้รับใช้สอยของกำนันแต่ในพรบ การจัดระเบียบ หมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเองนี่ค่อนข้างจะแปลกอยู่นิดนึงว่า สารวัตรกำนัน จะเป็น ในส่วนของกรรมการ โดยตำแหน่งนะครับก็ต่อเมื่อสารวัตรกำนันมีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วย แล้วถ้าเกิดว่าสารวัตรกำนันนะครับไปมีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านอื่นซึ่งไม่ใช่หมู่บ้านของกำนันก็ไม่ได้เป็นด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านกำนันก็ไม่ได้เป็นในหมู่บ้านกำนันและก็ไม่ได้ไปเป็นในหมู่บ้านอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็ในส่วนที่แปลกอยู่ เอาก็กอและขอกล่าวไม่ถูกต้องจอจานตั้งข้อกอ ขอและคอกล่าวได้ถูกต้องก็คือทุกข้อกล่าวได้ถูกต้องหมด คำตอบก็คือข้อจอจานนะครับ ต่อไปข้อที่3ให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการกลางก็ใช้คำว่าเลือกตั้งเลยนะครับคณะกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิจากราษฎรในหมู่บ้านนั้นมีจำนวนตามข้อใด กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับกไก่2ถึง5ขไก่3ถึง5คนกควาย5ถึง7คนงองู7ถึง10คนแล้วก็จอจานนะครับ10ถึง15คนในส่วนของคณะกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒินะครับก็บอกว่าให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิจากราษฎรในหมู่บ้านนั้นมีจำนวนนะครับจำนวนไม่น้อยกว่า5คนนะครับแต่ว่าอย่างมากเนี่ยไม่เกิน7คน ฮะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ5ถึง7ก็กควายนะครับ ต่อไปข้อที่4กรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิจะมี เท่าใดนะครับให้เป็นไปตามที่ใครกำหนด ไอ้กรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่บอกว่ามีตั้งแต่5ถึง7เนี่ยนะครับ ใครจะเป็นคนที่กำหนดว่าเอา5คนเอา6คนหรือเอา7คนนะครับใครจะเป็นผู้กำหนด ขอไก่กรรมการกลางหมู่บ้านก็คือใช้ที่ประชุมของกรรมการกลางหมู่บ้านมาเป็นผู้กำหนดนะครับว่า จะเอา กรรมการจำนวนเท่าไหร่นะครับ ขอไข่นะครับเป็นไปตามที่ผู้ใหญ่บ้าน กำหนดกควายเป็นไปตามที่นายอำเภอกำหนดนออู ที่ประชุมของราษฎรในหมู่บ้านเป็นผู้กำหนดแล้วก็จอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าในการกำหนดว่าจะเอา 5 6 หรือ 7เนี่ยเป็นอำนาจของนายอำเภอนะครับที่จะกำหนดว่าเอาจำนวนกี่คนคำตอบจึงตอบข้อคอควาย ต่อไปข้อที่ 5 การกำหนดจำนวนกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิตามข้อที่ 4 ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ข้อใดบ้างจะเอา 4 เอา 5 หรือเอา 6 เนี่ยนะครับ เอาหลักอะไรมาใช้ดุลพินิจนะครับว่าจะเอาจำนวนเท่าไหร่กอไก่สภาพของเศรษฐกิจขอไก่สภาพของสังคม นะครับแล้วก็กอควาย จำนวน ราษฎรในหมู่บ้านงองูก็กอและขอถูกจอจานนะครับข้อกอขอและคอถูก จำนวนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับอะไรครับเขาบอกว่า ให้เป็นไปตามที่นายอำเภอกำหนดตามสภาพเศรษฐกิจและสังคม โดยที่ไม่ต้องดูว่าจำนวนราษฎรในหมู่บ้านนั้นมีจำนวนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อกอและขอถูกนะครับสำหรับในส่วนของข้อที่ 5 ข้อที่ 6นะครับการเลือก รองประธานคณะกรรมการกลางและเลขานุการคณะกรรมการกลางให้ดำเนินการโดยวิธีใด การเลือกรองประธานนะครับและเลขานุการนะครับให้ดำเนินการโดยการ ขอไก่นะครับให้ประธานกรรมการกลางหมู่บ้านคัดเลือก ขอไข่ให้คณะกรรมการกลางคัดเลือก งองูให้ที่ประชุมราษฎรเป็นผู้คัดเลือก คอควายให้ที่ประชุมราษฎรเป็นผู้คัดเลือกงองูให้นายอำเภอเป็นผู้คัดเลือกจอจานไม่มีข้อใดถูกนะครับ คำตอบก็คือให้คณะกรรมการกลางเป็นผู้คัดเลือกนะครับโดยการคัดเลือกนะก็บอกว่าให้กระทำโดยเปิดเผยนะครับ ให้กระทำโดยการเปิดเผยแล้วก็ให้คณะกรรมการกลางเนี่ยนะครับมายกมือกันนะครับว่าจะใช้ใครนะครับว่าจะเอาใครนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดคะแนนเท่ากันนะครับคะแนนเท่ากันก็ใช้วิธีการจับสลากนะครับอันนี้คือในสิ่งที่เขามโนกันนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงนะหาคนมาก็หายากแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 ใครเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกลางโดยตำแหน่ง ขอไก่ปลัดอำเภอประจำตำบล ขอไข่กำนันขอควายนายกองค์การบริหารส่วนตำบล งองูก็กอและขอถูกจอจาน ไม่มีข้อใดถูกนะครับสำหรับในส่วนของข้อที่ 7 ตอบข้อไหนกันครับ คำตอบนะครับก็คือ ไม่มีข้อใดถูกนะครับถามว่าทำไมถึงไม่มีข้อใดถูกนะครับสาเหตุที่ว่าไม่มีข้อใดถูกก็เพราะว่าเขาบอกว่าให้มีที่ปรึกษาคณะกรรมการ กลางนะครับแล้วก็กรรมการฝ่ายต่างๆประจำหมู่บ้านได้ตามจำนวนที่เห็นสมควรซึ่งนายอำเภอนะครับเป็นคนที่แต่งตั้งนะครับแต่งตั้งจากใครแต่งตั้งจากข้าราชการหรือผู้มีความรู้ความ สามารถนะครับที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้กำหนดไปว่าจะต้องเป็นตัวของปลัดอำเภอจะต้องเป็นกำนันจะต้องเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ให้เป็นข้าราชการหรือผู้ที่มีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อจอจาน ต่อไปข้อที่8ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงเหตุแห่งการพ้นจากตำแหน่งของประธานคณะกรรมการกลางไม่ถูกต้อง กอไก่ได้รับอนุญาตจากนายอำเภอ นะครับ นายอำเภออนุญาตให้ลาออก ขอไก่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งไล่ออกจากตำแหน่ง เนื่องจากสอบสวนว่าทุจริตในหน้าที่ กอควายนะครับพ้นจากตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน งองูก็กอและขอกล่าวไม่ถูกต้องจอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องก็ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ได้รับอนุญาตจากนายอำเภอให้ลาออกนะครับ การลาออกนะครับให้ยื่นหนังสือลาออกต่อนายอำเภอนะครับแล้วก็นายอำเภอเป็นผู้อนุญาตให้ลาออกเป็นคำตอบที่ถูกอยู่แล้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้ออกจากตำแหน่งนะครับในกรณีของการสั่งไล่ออกจากตำแหน่งเนี่ยคำว่าไล่ออกก็คือกรณีที่ถูกลงโทษทางวินัยนะครับแต่ว่าในส่วนของประธานคณะกรรมการกลางหมู่บ้านเนี่ยมันไม่มีบทกฎหมายที่กำหนดว่าจะต้องรับโทษทางวินัยมันนะครับมันไม่มีการกำหนดเรื่องโทษทางวินัยเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะถูกสั่งไล่ออกหรือปลดออกเนี่ยนะครับมันทำไม่ได้นะครับเพราะไม่มีตัวกฎหมายรับรองนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เหตุเพราะทุจริตด้วยนะครับในกรณีที่ผู้ว่าให้ออกนะก็เรียกว่าผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับซึ่งเหตุที่ผู้ว่าจะสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยมันก็ เกิดจากกรณีที่มีพฤติกรรมนะครับที่ สร้างความเสื่อมเสียนะครับแล้วก็ในกรณีที่ ความสามารถไม่เหมาะสมกับตำแหน่งอันนี้ผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็ขอควาย พ้นจากตำแหน่งกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านการพ้นจากตำแหน่งกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่า ตัวของประธานนะครับมาจากคนที่เป็นกำนันหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นกำนันหรือไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว นะครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็ถูก ก็ที่กล่าวไม่ถูกอยู่ตอนนี้ก็คือตัวของข้อขอไข่แต่เราดูก็ช้อยเอาจอจานก่อนนะครับข้อกอและขอกล่าวไม่ถูกต้องกอนี่กล่าวถูกนะครับแต่ขอกล่าวไม่ถูกเพราะฉะนั้นเอาผิด ไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องข้อขอไข่มันกล่าวไม่ถูกต้องอยู่ข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อขอไข่นะครับ ต่อไปข้อที่9 ใครเป็นผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีอายุตามข้อใดนะครับกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิกไก่18ปีบริบูรณ์ในวันเลือกขอไข่20บริบูรณ์ในวันเลือกคอควาย20ปีบริบูรณ์ในวันแต่งตั้งงองู25ปีบริบูรณ์ในวันเลือก จอจานนะครับ25ปี บริบูรณ์ในวันเลือกอันนี้เปลี่ยนเป็นวันแต่งตั้งนะครับวันแต่งตั้ง พิมพ์ผิดนะครับ ไม่ใช่พิมพ์ผิดนะครับครอบมาผิดครอบจากข้างบนมาผิด โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาบอกว่าคนที่จะมาเป็นกรรมการกลางนะครับคนที่จะมาเป็นกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะครับคุณสมบัติประการแรกของเขาเลยก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับแล้วก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ด้วยว่า สัญชาติไทยโดยการเกิดหรือไม่นะครับแต่พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกสมาชิกสภาท้องถิ่นพวกนี้นะครับจะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับแล้วก็คุณสมบัติอย่างที่สองก็คืออายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับตามหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์ในวัน เลือกตั้งนะครับ20 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งคำตอบจึงตอบข้อขอไข่ ต่อไปข้อที่ 10 ผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นกรรมการกลางผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีภูมิลำเนาและถิ่นที่อยู่เป็นประจำและมีชื่อในทะเบียนบ้านก็คือทั้งตัวอยู่จริงๆแล้วก็ชื่ออยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วยนะครับตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎร์ในหมู่บ้านนั้นมาแล้วติดต่อกันไม่น้อยกว่าเวลาตามข้อใดขอไก่3เดือนถึงวันเลือกตั้งขอไก่3เดือนนับถึงวันแต่งตั้งคอควาย6เดือนนับถึงวันเลือกตั้งงองู6เดือนนับถึงวันแต่งตั้งจอจาน1ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ ภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะต้องติดต่อกันไม่น้อยกว่า6เดือนจนถึงวันเลือกตั้ง6เดือนนับถึงวันเลือกตั้งคำตอบคือข้อคอควาย